สวัสดีครับผมผมอาจารย์กิติภูมินะครับหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหด ในฉายานี้ได้มาจาก คนที่มาดูดวงนะครับ ผม เป็นอาจารย์สอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานประจำประจำสถาบันตักศิลาของเรานะครับท่านใดที่ติดที่อยากจะเรียนรู้ในศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานเชิญได้ครับนะครับวันวันนี้ที่วันอังคารที่สิบหก มิถุนายนนี้ ประเทศไทยหรือคนในประเทศต่างก็รอคอยในวันนี้กันนะครับลุ้นกัน อ้าวหรือวันแจ้งเกิดนะครับผม วันนี้ก็ ผมก็มีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ดวงสี่ดวงดาวดวงนี้คือการจับ ดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าว และ นะครับและให้ท่านได้ชื่นชอบชื่นชมเอาไปวัดดวงกันนะครับผม เช่นเคยครับใน ในวันอังคารที่สิบหกนะครับผมมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกดวงดาวที่แกร่งและแข็งที่สุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับดาวสติปัญญาการเรียนรู้การศึกษานะครับมันสมองตัวนี้นะครับ ส่วนอีกดาวดวงหนึ่งนะครับเช่นเคยครับดาวอังคารครับ ดาวอังคารดาวนักกีฬาดาวนักเลงดาวแห่งการต่อสู้นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวบาปเคราะห์ดวงดาวดวงนี้ถ้าอยู่ในเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเขาเรียกหัวหน้ากลุ่มนะครับอันนี้ก็ดาวพฤหัสบดีก็เป็นหัวหน้ากลุ่มเช่นเคยเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยแต่เป็นหัวหน้ากลุ่มดาวศุภเคราะห์อันนี้ส่งผลดีมากกว่าผลเสียอันนี้ส่งผลเสียมากกว่าผลดีแต่สองกับเวลาสองสองดวงดาวนี้อยู่คู่กันกลับกลายเป็นเขาเรียกคู่พระคู่โจร หรือมีใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงาน handmade งานก๊อปปี้ต้องมีสองดวงดาวดวงนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวแห่งการคำพูดนะครับการเจรจาดาวการค้าขายดาวพุธครับเลขสี่ครับ ครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยครับจับยังไงครับง่ายๆเลย นะครับอย่างนี้นะครับ จับมาครับ นะครับลองอย่างนี้ดูครับแล้วจับสามตัวติดปลายนวม ตัวนี้ตัวหลักอันนี้ติดปลายนวมอย่าไปใช้เป็นตัวจริงนะครับเอาตัวนี้มันติดปลายนวมมาไว้ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักนะครับ นะครับท่านใดที่ ชื่นชอบในศาสตร์ตัวเลข ทางสถาบันของเราหรือคลิปนี้ใต้คลิปนี้จะมีวางลิงก์ไลน์เอาไว้ให้ท่านกดเข้าไปได้นะครับ ให้ท่านกดเข้าไปได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือชมใน ในคลิปสถาบันตักศิลาของเรามีคณะอาจารย์หลายๆคนนะครับเชิญชมได้ท่านใดชอบชื่นชอบอะไร ช่วยกรุณา เข้าไปติดติดต่อสอบถามหรือกดเข้าไปในลิงก์แต่ละคนได้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์ส่วนตัวของผมกดเข้าไปตามเข้านี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านใดที่อยากจะ หารายได้เสริมหาค่าค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อเชิญเข้ากลุ่มได้นะครับ และท่านใดที่ชื่น ท่านใดที่ชมอยู่นะครับช่วยกรุณากดถูกใจ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเรา วันนี้ผมขอโปรโมทนะครับวันที่ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับวันอาทิตย์นะครับยี่สิบแปดมิถุนายนทางสถาบันตักศิลาของเรามีการเรียกแจกทานหรืองานเทกระจาด ประมาณสี่ร้อยกว่าท่านนะครับสี่ร้อยกว่าท่านมีข้าวสารอาหารแห้งมีไข่มีน้ำมงน้ำมันนะครับประมาณสี่โมงเย็นท่านใดที่จะมาร่วม ทำบุญทำกุศลนะครับเชิญได้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิขออวยพรให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม